ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูผักไฮโดรเรานะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อายุนะครับตั้งแต่เพาะจนถึงปัจจุบันนะครับ อายุ 21 วันนะครับผมก็จะได้เท่านี้นะครับ 21 วันนะครับ ก็เต็มเต็มถ้วยปลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่ายืดหรือไม่ยืดนะครับ อันนี้ก็มือใหม่นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มือใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็รู้สึกดีใจนะครับ ว่ามันยังโตนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นตัวที่เอาลงใหม่นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ปลูกเหลือๆนะครับ ก็เลยเอามาให้ปลูกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดเคลือบนะครับ ก็เพิ่งลงได้นะครับ อายุก็น่าจะประมาณ 8 วันนะครับผมโรงเรือนก็เล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นโรงเรือนหรือเปล่านะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มๆนะครับผม ครึ้มๆเท่านี้นะครับ เราก็ทำแบบมัวๆนะครับ มือใหม่ อันนี้ก็ไม่มีที่บังนะครับ ก็ใช้ถุงยางอะไรมาเย็บนะครับ ถุงปุ๋ยนะครับ ฟ้าครึ้มๆนะครับ ที่บ้านเดี๋ยวมันมีการเจริญเติบโตนะครับ ขึ้นอีกเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ